สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอสตึกนะครับ ผมมาเที่ยวดูงานกาชาด ด้านหลังนั้นจะเป็นแม่น้ำมูลนะครับ ซึ่ง ที่ตรงนี้เป็นจุด ที่ผมยืนอยู่เป็นจุดปรำไม่ใช่สิกองอำนวยการ ซึ่งเวลามี การแข่งขันก็จะแข่งเรือประเพณีนะครับ ประจำปีก็ตรงนี้ ก็จะเป็นกองอำนวยการซึ่งจะเป็นที่ของ เจ้าหน้าที่กรรมการสำหรับฝ่ายตัดสิน เกี่ยวกับการแข่งขันเรือประเพณีเรือยาวนั่นเองครับท่านผู้ชม ส่วนด้านนี้ก็คือแม่น้ำมูลนะครับ ที่เพื่อเห็น ทอดสายยาวอยู่นี่คือแม่น้ำมูลณเวลาขณะนี้ก็คือ บรรยากาศล่าสุดนะของปีนี้ของวันที่ 7 เดือนพฤษภาคมนะครับ ผมตรงบริเวณนี้แหละคือเป็นสนาม แข่งขันเรือยาวประเพณีของอำเภอสตึกนะครับ สนามมาตรฐานมากแล้วก็บริเวณด้านล่างก็จะประกอบไปด้วยทำเป็น อัศจรรย์เนาะหรือบันไดขั้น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 สำหรับให้ผู้ ประชาชนมานั่งรับชมในช่วงการแข่งขันเรือประเพณีนั่นเองนะครับ สวยทอดยาวไปนู่นนะครับ สวยงามแล้วก็นั่งชมก็ได้บรรยากาศดีงานเทศกาลกินปลาแม่น้ำมูลนะชมแสงสีของดีสตึก และงานกาชาดนะครับ ก็คือวันนี้บรรยากาศ ล่าสุดตรงนี้อำเภอสตึกนะครับ สวยมากๆเลยครับ จัดตกแต่ง โอ้มะม่วงดูสิท่านผู้ชม อันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลอำเภอท่าม่วงนะครับ ก็เขานำ ผลไม้มาแสดงนะครับ โอ้สวยมากเลยเนี่ยดูมีพันธุ์มะม่วงจำหน่ายด้วย มีหลากหลายส่วนด้านนี้ก็ จะเป็นบูธ ต่างๆนะครับ แล้วก็อบต.ทุ่งวังนะครับ สวยมากเลยบรรยากาศ อันนี้ก็จะมีผ้าไหม วางแสดงสินค้าสวยงามมากๆเลย ดูนี่คราวนี้ของ โอ้สุดยอดเลยผ้าไหม แล้วก็ ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ <coughs> มีผ้าไหม หลากหลาย สวยงามมากทีเดียว ชุมชนตำบลหนองใหญ่นะครับ มีกล้วยแล้วก็มีเสือ โอ้ ผลิตภัณฑ์ หลากหลายที่ตอนนี้กำลังจัดแสดงอยู่ พี่น้องก็มาชมมาชิมมาช็อปได้นะ มีหลากหลาย วางจำหน่ายวางโชว์แสดงอยู่เยอะแยะหมดเลยท่านผู้ชมก็มาชมได้นะครับอันนี้ของ ส่วนตำบลเมืองแกนะครับ มีกระเป๋าสวยงามมากเลยมีพวงกุญแจมี โอ้สวยงามหลากหลายมากเลยของดี
ข้าวกล้องหอมมะลิแท้ค่ะปลอดสารเคมี 100%นะคะ
อันนี้ก็นี่ข้าว อันนี้ก็คือ อันนี้เขาบอกว่าข้าวปลอดสารเคมี 100% โอ้โหสวย65 บาทเองผู้ชมก็มาอุดหนุน
ปลอดสารเคมี 100%ค่ะ
อ๋อ บำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมก็สามารถมาเที่ยวชมงานแล้วก็อุดหนุนได้เช่นเดียวกันของดี
หน่อไม้สดๆตัดเมื่อเช้าเลยค่ะ
อันนี้หน่อไม้สดๆตัดเมื่อเช้าด้วยเนาะโอ้โห
อันนี้ก็เพาะเองนะคะ ขยายพันธุ์
อ๋อ
สับปะรดสีค่ะกำลังนิยม
สวยงามมากเลยนะครับผมงานนี้ไปถึงวันที่ 10อ๋อก็ยังแสดงสินค้าอยู่ตลอดไปเนาะ
2 ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยของโอ้โหชุมชนมาเที่ยวงานบุรีรัมย์ทีไรมีความอบอุ่นทุกทีเลยทุกงานที่ทางนี้จัดหลายๆท่านก็ได้สัมผัสมาก็
ชุ่มฉ่ำค่ะ
จะอบอุ่นแล้วก็ประเพณี อีสานที่นี่เขาทำจัดดีงามมากสวยงามประเพณีโอ้สวยงามมากเลยท่านผู้ชมยังไงก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็สามารถมาเยี่ยมชม
อันนี้เป็นผ้าฝ้ายทอมือนะคะ
ผ้าฝ้ายทอมือ อ๋อ ขอบคุณท่านผู้ชมมากเลย
กระเป๋า handmade นี่ก็เป็นของชาวบ้านเองค่ะ
ก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรเนาะ
ไม่สูงค่ะ
อ๋อ อุดหนุนให้เป็นกำลังใจแบบชาวบ้านเราด้วยเนาะ โอ้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยท่านผู้ชมนี่เขาแสดงอย่างนี้เขาแสดงอะไรครับแบบนี้เขาแสดงอะไรครับ
อันนี้เข้ามา ฟ้อนรับ
อ๋อแต่เขาร้อง
เป็นกิจกรรม
เป็นเพลงของพื้นบ้านนะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไทยค่ะ
ครับ อ๋อขอบคุณมาก
แข่งประกวดเต้นค่ะ
ครับผมขออนุญาตเดินชมอีกนะครับนะครับก็จะเป็นบรรยากาศ
อย่าลืมมาดูนะคะ
องค์การบริหารส่วนตำบลอำเภอสนามชัย ก็มีเสื่อกกแล้วก็มี ผลไม้มีโอ้ขนมทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ครับท่านผู้ชมก็สามารถมาเยี่ยมชมกิจกรรมได้ประเพณีได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นปลานี่ปลาน้ำมูลหรือปลาอะไรครับ
ค่ะปลาตะเพียนค่ะ
อ๋อปลาตะเพียนเหรอ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม
ของสนามชัยค่ะ
อ๋อ
ปลาตะเพียนปลาน้ำมูลล่ะค่ะปลาน้ำมูลค่ะ
ปลาน้ำมูลน่ะเนาะ ท่านผู้ชมก็มาชมงานแสดงได้เด้อตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆจนจะ12เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับเดี๋ยวพาไปชมอีกเรื่อยๆตามบูธ
ค่ะ
นำเสนออยู่ท่านผู้ชมก็มาดูได้เด้อเนี่ยบรรยากาศ มีของรับประทานมีของใช้มีของทุกสิ่งทุกอย่างก็มาชมได้นะที่อำเภอสตึกอันนี้ของ ร่อนทองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็มีงานอยู่นะครับตำบล ศรีสตึกนะครับ ทุกบูธมี มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยอันนี้เขาก็ มีการคัดกรองด้วยนะครับมีคัดกรองด้วยคือ มีผลิตภัณฑ์วางจำหน่ายว่าพริกสวยงามมากเลยเนี่ยพริกก็
จ้าเป็นของชุมชน
อ๋อของชุมชนเหรอ
เศรษฐกิจพอเพียงจ้า
อ๋อ
เขาปลูกเองแล้วก็
อ๋อครับ ปลูกเองเนาะ
จ้า
เนี่ยดูสิกล้วยก็
กล้วยปลูกเองอันปุ๋ยอินทรีย์
อินทรีย์เนาะปลอดสารพิษด้วย
จ้าอินทรีย์ปลอดสารพิษด้วยจ้าแล้วมีการเลี้ยงกบเลี้ยงปลา
อ๋อ นั่นน่ะเหรอครับ
จ้านั่นของปลาจ้า
อ๋อ โอ้โหดีมากเลยเนาะ
ปลูกแบบยาวๆน่ะ
อ๋อผักยาวมากเลย โอ้โห โชว์หน่อย
หายากเลยนะเนี่ย
อ๋อครับยาวมากเลยนี่ฟักหรือแฝงเขาเนี่ย
แปลงยาว
แฝงยาว
จ้า
แสดงว่าดินสมบูรณ์มากมายเลย
สมบูรณ์มากเลยจ้าจ้า
โอ้ก็คือ งานเทศกาลกิน ปลาของ อำเภอสตึกนั่นเองนะครับก็มีบูธมี ร้านรวงจำหน่ายขายของกิน กันนะครับก็ สามารถมาเยี่ยมมาเที่ยวชมแล้วก็ จับจ่าย ได้กันตามอัธยาศัยเด้อ มีอาหารหลากหลาย บูธแสดงสินค้าเยอะไปหมดเลยสามารถมาเที่ยว ชมได้นะครับ เนี่ยก็จะมีร้านรวง แสดงสินค้า เยอะแยะเลยท่านผู้ชมสามารถมาเที่ยวชมมาเที่ยวเดิน เที่ยวงานได้อย่างมีความอบอุ่นนะครับ มีสินค้าแสดง นะครับ มีบูธสินค้ามีบูธเสื้อผ้า หลากหลายของสไตล์วัยรุ่นสไตล์เด็ก เสื้อผ้าทุกชิ้นนะครับนี่ก็คือแสดงโต๊ะ เครื่องไม้ ต่างๆนะครับ มาเยี่ยมชม อุดหนุนได้นะครับงานเขามี กระเป๋าแฟชั่นจำหน่ายในงานด้วยเอ็นก็ว่าง ส่วนด้านหน้าก็คือที่ว่าการอำเภอนะครับสถานที่ตั้งที่ว่าการอำเภอนั่นเองครับก็มาเที่ยว ชมงานได้เด้อวันนี้นะครับ พระจุลจอมเนี่ยรัชกาลที่5นะครับเป็นรูปปั้นองค์ปั้นของพระองค์ท่านนั่นเองสาธุลูกมาเที่ยวชมงานกาชาดขอให้ลูกเดินชมงานอย่างมีความสุข ความอบอุ่นเด้อพระองค์ท่านเป็นผู้ เทิดทูนของประชาราษฎร์ทุกๆตั้งแต่ไหนๆมาอบอุ่นที่สุดเลยสาธุ นี้ประชาชนก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆมาเที่ยวเดินชมงาน วันนี้นะครับก็ประปรายทยอยเข้ามาแต่บรรยากาศถ้าฝนไม่ตกก็ถ้าจะ เป็นการดีอันนี้ตรงนี้เป็น เขาเรียกอะไร ตักไข่นะครับ ตักไข่การกุศลนั่นเองนะครับตอนนี้เขายังไม่ได้เปิด เขาก็เลย ตั้งไว้ ปิดยังไม่ได้ทำการเปิดก็ปิดไว้ก่อน มีรางวัลหลากหลายมีจักรยานด้วยโหก็เป็นแม่น้ำมูลนั่นเองก็คือ บริเวณจุดนี้ก็คือตอนเป็นสนามแข่งขันเรือ ประเพณีในช่วงเดือนพฤศจิกายน สนามสวยงามมากเลยนะครับก็เนี่ย บริเวณนี้คือ สมัครสำหรับผู้ชมก็มานั่งชมได้นะครับสร้างเป็นอัศจรรย์หรือ เป็นบันไดขั้นขั้นขั้นแล้วก็นั่งชมกันได้อย่าง มีความสุขก็สนามยาวมาตรฐานนะครับมาตรฐานมากเลย ลานก็ว่างนะบริเวณนี้ลานเป็นลานเป็นต้นไม้ ร่มรื่นมากเลยนะครับต้นไม้ ก็สามารถนั่งพักได้นะครับนั่งพักได้อันนี้ก็คือผู้ชมจะนั่งกลางคืนจะมีการแสดงของแสงสีด้านนู้นนะครับผู้ชมจะนั่งบริเวณนี้ นะครับดีใจมากที่ได้มาเยี่ยมชมมาพารีวิวสถานที่บริเวณแห่งนี้ สวยงามสวยงามมากเลยเพราะว่าบรรยากาศโดยรอบก็ จะประมาณนี้นะครับ เป็นศาล เจ้าพ่อวังกรูดนะครับมองไปริบๆนู่นนะครับ ดูสิบรรยากาศ สวยงามมากทีเดียวสวยงาม จัดลูกโป่ง ไฟสี ประดับประดาสวยงามจริงๆเลย
บางแสนบ้าจ่างเยาวราชร้อนๆเชิญทางนี้เลยนะครับ ขนมจากข้าวหลามหนองมน
ครับมาเดินดู มาชมได้ มีอาหารเยอะแยะมีของฝากด้วย โอ้สุดยอดเลยท่านผู้ชม